ครับก็คงจะเป็นวันว่างๆนะครับ วันนี้ผม jam aromdee นะครับ ก็มี ทิปดีๆสำหรับการใช้โปรแกรมมาฝากนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วก็คลิกขวานะครับ แตกไฟล์ลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้คำสั่งว่า extract here นะครับอ่าอย่าอ่านสั้นนักนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น <laughs> อ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง งานยามว่างครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะงานไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้งานคอม มีแต่งานเพลงบ้าง งานทำสปอตโฆษณาบ้าง ก็ setup ลงไปเลยนะครับ ได้มาแล้ว ก็แน่นอนครับ เลือกภาษาเอาไม่มีภาษาไทยแน่นอน ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษครับ ก็รอสักนิดนึงนะครับ ก็ดูหน้าตาแล้วก็โอเคครับ Any Video Converter ก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับ แปลงไฟล์ต่างๆ ก็แล้วกันนะครับ ก็หน้านี้ไม่มีอะไรครับ กด next ไปครับ ก็ติ๊กลูกศรตกลง I accept the agreement อะไรประมาณนี้แหละครับ อ่าน license ซะหน่อยครับ เผื่อว่าเขาจะให้หวย ไม่มีอะไรก็ next ไปครับ ก็ลงที่ไดซีนะครับ Program Files ถูกต้องไม่ต้องทำอะไรครับ next ไป next ไปครับ ก็สามารถสร้างตัว shortcut ที่ Desktop ไหมเป็นก็โอเคไปครับ มีแล้วก็ next ไปครับ ก็ดูนิดนึงครับ อันนี้อย่า next นะครับ เขามีของแถมเป็นไอตัวป่วนคอมพิวเตอร์ของเราอยู่นะครับ ไอโปรแกรมนี้ถือว่าเป็นตัวที่ป่วนคอมพิวเตอร์ของเราได้ดีที่สุดนะครับ ใครมีก็ถอนออกก็ไม่คืนค่านะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวนี้ถือว่าเฮงซวยมากอ่ะว่ากันเข้าไปครับติ๊กเอาออกนะครับ ใครที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วจะรู้เลยครับ ก็เมื่อติ๊กออกแล้วนะครับ เลือกตรง Custom Install นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยไออะไรนะครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้โจรก็แล้วกันครับ เอาออกซะแล้วก็ next ไปครับ ก็ install นะครับ หลาย ๆ เครื่องนะครับ เห็นคนทำโค้ดหลาย ๆ ตัวก็ชอบเอาโปรแกรมนี้ยัดใส่เข้าไปนะครับ ทั้งที่มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ในเครื่องเราเลย แถมไปแก้ค่า registry ต่าง ๆ ให้คอมพิวเตอร์ของเรารวนด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเราถอนโปรแกรมทิ้ง ค่าที่มันแก้ไว้ กลับไม่คืนค่านะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าป่วนคอมพิวเตอร์ของเราได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับโปรแกรมที่ผมไม่เอาออก อย่าได้มีในเครื่องเลยครับ ไม่มีความจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโปรแกรมที่ไร้ค่ามากนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาดูนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะเปิดโปรแกรมใช้ทันทีก็เอาลูกศรไว้อย่างนี้ ถ้าไม่เอาก็ติ๊กออก ตอนนี้ผมจะลองดูก่อนนะครับ เพื่อให้มันต่อเนื่องกันไป finish ไปเลยครับ บางโปรแกรมก็ไม่รู้ลงกันมาทำไมนะครับ ไม่มีความจำเป็นสำหรับคอมพิวเตอร์ เห็นเขาลงกันก็ลง เห็นเขาใช้กันก็ใช้ครับ ไอ้สองโปรแกรมที่พ่วงไปแถมฟรีไปนะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาจะไม่ใช้กันแล้วนะครับ ไม่ว่าแอนตี้ไวรัสที่ว่ามากันแลนนอสามสิบสอง เขาเลิกใช้กันไปนานแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำหาอะไรไม่ได้ แถมมีโปรแกรมโจรพ่วงมาด้วยเลิกกันเลยครับทีนี้ อ่ะ มาถึงขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะ add ไฟล์วิดีโอของเราเข้ามานะครับ วิดีโอ วิดีโอที่เราต้องการแปลงครับ ก็ add มาเลยครับ เอาง่ายๆนะครับ ผมขอใช้คำสั่งตามปกติก็แล้วกันนะครับ เอ่อ เอาตรงไหนดี My Document ผมน่าจะมีอยู่สักตัวนึง ดาวน์โหลด นี่ครับ เอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ คือเพลงนี้เป็นเพลงของผม ก็โอเคครับ ไม่ได้มาละเมิดลิขสิทธิ์ใคร ก็เมื่อเราได้เพลงที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่ครับ ประเด็นคือ เราจะแปลงเป็นอะไรแล้วครับ <laughs> ก็เลือกเอานะครับ โอ้ ไป Apple Phone ไปอะไรสารพัด เออ อันนี้ปล่อยไว้ก่อนครับ จะแปลงเป็นอะไรกดตรงนี้ครับ ให้มันโชว์ขึ้นมาทั้งหมด เออใส่โทรศัพท์มือถือ ใส่ Apple นี่ Android กดตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ เราจะแปลงเป็นอะไรล่ะครับ คือตรงนี้ตรงนี้ผมก็บอกว่าแล้วแต่การใช้งานของพวกท่านนะครับ บางคนจะใส่โทรศัพท์มือถือ บางคนจะแปลงสารพัดแปลง แปลงไปเป็นไฟล์อะไรไปก็ว่ากันไปตามสะดวกนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าใครจะแปลงเป็นอะไร นี่ครับ เป็น ดี วี ดี ก็กดตรงนี้ เป็นแฟลชวิดีโอกดตรงนี้ ไปใช้ Apple กดตรงนี้ครับ ก็มีให้เลือกครับ Apple Phone Apple iPod iPad อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ผมจะแปลงเป็นวิดีโอเป็นไฟล์อะไรสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นวิดีโอไฟล์ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เอาเป็น ดี วี ดี ซะเลยง่ายดี อ่า ดี วี ดี อะไรดีแล้วครับ เป็นระบบ อ่า บ้านเรายังใช้เป็นระบบอะไรนะ พา ไม่ใช่ระบบพานนะครับ ระบบพานน่ะ พวกนักการเมืองเขาใช้กันเยอะแล้วครับ เราคงไม่ผ่านแล้วครับ เอาเป็น วี ซี ดี ก็ได้กันฮะ เอาเป็น เอ็ม พี อี จี นี่แล้วกันตัวไฟล์เล็กดีครับ อ่า เสร็จแล้ว confirm ครับ เราจะเก็บไว้ที่ไหนก็เลือกเอานะครับ อ่า ผมเอาไว้ที่หน้าจอ เดสก์ท็อป นะครับ นี่ครับ เอาไว้ที่หน้าจอเลยหาง่ายดีครับ โอเค ไว้ที่อื่นก็เลือกเอานะครับ เมื่อเราได้ทุกอย่างครบถูกต้อง เสร็จแล้ว confirm ครับ confirm confirm เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราจะทำอย่างไรต่อไป <laughs> ก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็รออีกนิดนึง เสร็จแล้ว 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 ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เอาความคมชัดระดับไหนดีนะครับ เอาปกติธรรมดา เนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ กด เออ เนี่ยครับ เอา ไฮ เอานอธรรมดา หรือเอาแบบ แบบว่าถ้าโหลดง่ายๆสำหรับอัพขึ้นเว็บต่างๆ ก็อาจจะความคมชัดลดลงมานะครับ หรือจะแบบปกติธรรมดา หรือจะเอาแบบ ไฮ อ่า ประมาณนี้ความคมชัดก็เอา normal ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ อ่า ก็ตอนนี้สมมุติว่าเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าจะตัดต่ออีกสักหน่อยก็ได้นะครับ จริงๆตรงนี้ครับเนี่ย มีให้เราปรับแต่งนิดหน่อย แต่วันนี้ผมพ่อผมสอนเอาแค่นี้เราพอก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่จบงงไปกันใหญ่ ครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ อ่า ถ้ายังไม่ ถ้ายังไม่แน่ใจลองคลิกดูแล้วเราลองคลิก play ดูสิครับ นี่เห็นไหมเราจะเห็นวิดีโอของเราสามารถ play ได้ stop ก่อน อ่า ถ้าเราจะตัดต่อนะครับ อันนี้ผมแถออกมานอกเรื่องสักนิดหนึ่ง stop ไปก่อน ของผมกี่นาทีเนี่ยครับ แปดนาที ผมว่ามันไม่ใช่ละ อาจจะเป็นว่า ผมอยากจะเลื่อนกลับเข้ามา โอ้โห อันนี้เพิ่งใช้ครั้งแรกกันนะครับ เมื่อก่อนเคยใช้เวอร์ชันอื่น แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับ เออผมขอว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ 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 ได้ไหม มันแปดนาทีนะครับ ก็มันมีจุดสตาร์ทว่าให้คุณจะให้เริ่มตรงไหน แล้วก็หยุดตรงไหนประมาณนั้น อ่ะ โอเคผม cancel ไปดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจทำมันช้าแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ หลังจากที่เรา add วิดีโอเข้ามาเรียบร้อย ปรับแต่งว่าเราต้องการเป็นอะไรนี่ผมสรุปให้นะครับ เลือกเอาว่าจะเป็นอะไร โอเค เสร็จแล้วเลือกที่เก็บเรียบร้อย เอาความคมชัดเรียบร้อย ตอนนี้ผมถือว่า เราตั้งค่าทุกอย่างได้ถูกต้องแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย convert เลยครับ convert now กดแล้วครับ โปรแกรมก็จะทำงานตามที่เราสั่งเอาไว้ ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ว่างๆนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม freeware นะครับ ตอนนี้เพราะฉะนั้นสามารถดาวน์โหลดเอามาใช้กันได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งก็ใช้ freeware กันได้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลงแค่ Windows ตัวหนึ่ง อ่า Microsoft Office สักตัวหนึ่งที่เหลือก็ ลงโปรแกรมฟรีหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้งานที่สาธารณะ ก็โดดหลบเอาเฉพาะ Windows กับ Office ก็แล้วกัน <laughs> ส่วนโปรแกรมแต่งภาพโปรแกรมอื่นๆเราไม่ค่อยได้ใช้ครับ มีโปรแกรมตัวเล็กๆน้อยๆเราก็ ใช้ตัวอื่นทดแทนไปนะครับ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนไม่คิดอะไรมาก ถ้าไม่อยากใช้ Windows ก็ไปใช้ Ubuntu แทนก็แล้วกันนะครับ ถูกต้องลิขสิทธิ์ฟรีแวร์ครับ แล้วก็มีโปรแกรมพิมพ์งานเรียบร้อยสำหรับฟรีแวร์ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องถ้ามันโดนลิขสิทธิ์รุนแรงมากนัก เราไม่อยากจ่าย ก็ทั้งเครื่องสามารถลงโปรแกรมฟรีได้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ยกเว้นค่าจ้างลงนะครับ <laughs> รัฐบาลก็ขึ้นราคาไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันนะครับ ร้านคอมบางร้านก็มีการขยับปรับราคาขึ้นไป อย่าโทษร้านคอมครับ ต้องไปโทษเอารัฐบาลโน่นบริหารไม่เป็นนะครับ แทนที่จะมองชาวบ้านเป็นหลักกลับไปมองผลประโยชน์และธุรกิจ ทุจริตทางนโยบายกันเยอะแยะนะครับ อ่ะ ไม่อยากพูดมาก เพราะว่าเราเป็นเว็บคอมนะครับ แต่ผมก็สนใจคอมพิวเตอร์อยู่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าบางครั้งมันก็อดรนทนไม่ไหวเหมือนกันกับพวกโกงบ้านโกงเมือง อ่ะ ตอนนี้ผมแปลงออกมาแล้วนะครับ เราลองมาดูกันสิครับว่ามันเปิดได้ไหมครับ อ้าว ปลั๊กลำโพงไม่ได้เสียบ โอ้ แจ็คเจ็คก็ไม่ได้เสียบครับ อ่ะ เป็นว่าเปิดได้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> เพราะว่าปกติเวลาก่อนนอนก็ปลดทุกอย่างออกหมดครับ โอเคครับ คงเท่านี้แหละครับ อันนี้เขาจะให้เราซื้อเราไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ เราใช้ฟรีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรๆเว้ย ก็วันนี้ผม jam aromdee นะครับ ก็สอนวิธีการแปลงไฟล์โดยคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ เศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับ พนักงานจะตกงานแค่ไหน ผมเชื่ออย่างหนึ่งช่างห้องแถวมีชีวิตอยู่ได้ครับ วันนี้ jam aromdee ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ